ภาษีคืออะไรคะ
ภาษีนะคะเกี่ยวข้องกับทุกคนจริงๆนะคะตั้งแต่เกิดจนตายเลยนะคะหลังจากความตายก็ยังจะมีเรื่องภาษีเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Doctor Cafe วันนี้อยู่กับเราสองคนโดโมค่ะ
เตอร์คาเฟ พี่ตูนค่ะ
เราก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรอีกเช่นเคยนะคะ
พิธีกร ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูใน EP นี้ค่ะ ซึ่งเป็น EP พิเศษในเรื่องของภาษี
การวางแผนภาษีสำคัญมากจริง
หลายคนอาจจะมองว่า อุ้ยเจอคำว่าภาษีมันเป็นเรื่องซับซ้อนมากเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังหาทางออกไม่ได้ ซึ่งเราไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้อยู่แล้ว แต่ว่าในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
เรามีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำและปรึกษานั่นเองค่ะ และเราไปพบกับผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำและปรึกษาเกี่ยวกับภาษีกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็สีนะคะสิริพรบุญเสริมศักดิ์นะคะ ตอนนี้ก็เป็นนักวางแผนการเงิน CFP นะคะก็เป็นผู้วางแผนการลงทุน
อืม
IP นะคะ และที่สำคัญนะคะ เป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตด้วยค่ะ ปัจจุบันให้คำปรึกษาวางแผนการเงินกับทุกๆคนนะคะ ในทุกด้านเลยนะคะ รวมถึงด้านภาษีด้วย
โปรไฟล์แน่นโปรไฟล์ดีมาก
เป็นผู้หญิงเก่งมากเลยนะคะเนี่ยอืม
ใช่ค่ะ อยากจะถามพี่สิก่อนเลยว่าภาษีคืออะไรคะค่ะ
ภาษีเนี่ยคือเป็นเงินได้ที่รัฐนะคะจัดเก็บนะคะทีเนี้ยเราในฐานะคนทั่วไปนะคะจะเสียภาษีที่เรียกว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะซึ่ง
ค่ะ สีเงินได้บุคคล
ค่ะ
เก็บจากทุกคนเลยคนที่มีรายได้ไม่ว่าจะเด็กเราเป็นผู้ใหญ่แล้วหรือว่าผู้สูงอายุแล้วที่มีเงินได้นะคะก็จะ
ธรรมดา อืม อืม
ค่ะ
ต้องเสียภาษีนะคะแม้แต่คนตายก็เสียภาษีเหมือนกันนะคะหมายความว่าเสีย
ชีวิต ที่เพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ภาษี ภาษีเนี่ยเกี่ยวข้องกับเราทุกอนูเลยนะคะไม่ตั้งแต่เกิดจนตายเลยหลังจากความตายก็ยังจะมีเรื่องภาษีเข้ามาเกี่ยวข้องเลยและหลังจากความตายนะคะเขายังมีมรดกที่ทิ้งไว้กองมรดกนั้นนะคะที่มีรายได้ก็ยังต้องเสียภาษีอยู่เลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
วงการความงามปัญหาที่คุณหมอค่ะมาปรึกษามีอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ
เราจะมีคุณหมอมาปรึกษาหลายๆคนเลยนะส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเรื่องคุณหมอรับงานหลายที่มีรายได้หลายทางพอมีรายได้หลายทางคืออะไรคะรายได้เยอะจัดการ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ภาษีไม่ถูกเลยเพราะว่าเงินได้มันมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เสียภาษีเยอะคุณหมอก็จะมาหาวิธีการว่าเอ๊ะมีวิธีการแบบยังไงบ้าง
อืม อืม
อ่
นะคะที่ทำให้คุณ
ค่ะ
า
หมอเสียภาษีน้อยลง
และแบบนี้อะค่ะพี่สิเราจะวางแผนให้กับคุณหมอได้แบบไหนบ้างคะ
ทีนี้ก่อนที่จะวางแผนนะคะเราต้องย้อนกลับมาเล่าก่อนว่าภาษีอะค่ะมันจะมาจากรายได้เราต้องมาดูว่ารายได้เนี่ยมันเป็นรายได้ประเภทไหนซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทางภาษีเนี่ยจะแบ่งรายได้ออกเป็น8ประเภท
โอ
โอ้แปดประเภท
้
ซึ่งแต่ละประเภทอะค่ะที่เขาต้องแบ่งออกมาเป็น8ประเภทเพราะว่าแต่ละประเภททางสรรพากรเขาจะอนุญาตให้หักค่าใช้จ่ายไม่เท่ากัน
เลย ค่ะ
อืม
ซึ่งรายได้ของคุณหมอเองเนี่ยสามารถจัดได้ออกเป็นหลายประเภทเลยขึ้นอยู่กับวิธีการและรูปแบบการรับงานของคุณหมอจัดประเภทที่แบบเราหักค่าใช้จ่ายได้เยอะอย่างเงี้ยค่ะพอเงินได้สุทธิมันน้อยลงก็จะเสียภาษีน้อยลง
ซึ่งเป็นอะไรที่ซับซ้อน
ซับซ้อนค่อน
ซับซ้อน
ใช่ต้อง
ข้างซับซ้อน
มากๆค่ะ
ให้คนที่มีผู้เชี่ยวชาญดูแลจริงๆเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วรูปแบบในการรับงานของคุณหมออะค่ะมีผลกับภาษียังไงบ้างคะคุณสิ
อ๋อก็ในแต่ละรูปแบบการรับงานของคุณหมอค่ะก็จะเกี่ยวข้องกับการจัดประเภทของรายได้แล้วก็ลิงก์มาสู่การค่าใช้จ่ายที่สรรพากรอนุญาตให้หักตัวอย่างนะคะเช่นคุณหมอบางท่านเนี่ยก็รับงานเป็นเหมือนลักษณะเป็นลูกจ้างนายจ้างเป็นพนักงานประจำอย่างเงี้ยค่ะจะเสีย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ภาษีเหมือนพนักงานบริษัททั่วไปเลยก็คือเป็นประเภทที่1นะคะเรียกว่าเงินได้ของสรรพากรเขาจะเรียกว่าเป็นเงินได้ประเภท
อืม ค่ะ อา
อ่
นะคะก็เป็น
เงินได้ประเภท
า
พนักเงินได้ที่ได้เป็นเงินเดือน
ค่ะอืม
หรือว่าเงินได้อื่นๆที่เกี่ยวข้องไงค่ะก็จะเป็นเงินได้ประเภทที่1หักค่าใช้จ่ายได้แค่แสนเดียวแม็กซ์สุด
อา
รับเป็นล้านจะหักค่าใช้จ่ายได้แสนเดียว
เหมือนแบบที่เคยได้ยินมาก็คือเหมือนต้องซื้อพวกประกันแล้ว
ค่ะ
อะไร
ก็มา
อ
เพื่อมาลดหย่อนเพิ่ม
ลดหย่อนภาษีอย่างนี้
่า
เติมอะไรเงี้ยใช่
ใช่ไหมคะอ๋อ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เข้าใจแล้วอืม
ใช่ ทีนี้มันก็จะมีเงินได้อีกประเภทหนึ่งก็คือแบบคุณหมอเนี่ยค่ะนอกจากจะรับงานเป็นพนักงานประจำที่โรงพยาบาลใดโรงพยาบาลหนึ่งแล้วเนี่ยอาจจะมี
ค่ะ
ค่ะ
การรับงานข้างนอกอีกโรงพยาบาลหนึ่งแต่รูปแบบเนี้ยรูปแบบที่ไปตกลงกับโรงพยาบาลจะเป็นแบบเฮ้ยฉันรับค่าจ้างแบบการันตีนะหรือว่าตกลงกันว่าเราจะได้รับค่าจ้างเท่าไหร่
ค่ะ อืม ค่ะ
แบบนี้จะเป็นเงินได้อีกประเภทหนึ่งที่ทางภาษีจะเรียกว่าเงินได้ประเภทที่2 เงินได้จากการที่
อ่า
อืม
เหมือนเรารับทำงานให้
ค่ะ
ก็จะหักค่าใช้จ่ายได้น้อยอีกเหมือนกันคือต้องเอาเงินได้ประเภทที่2เนี่ยไป
อืม
ค่ะ
รวมกับอีกเงินเดือนเมื่อกี้แล้วหักแม็กซ์สุดได้แค่แสนเดียวเหมือนกันเรามีทางออกให้คุณหมออีกเหมือนกันในรูปแบบของการรับงาน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็คืออาจจะปรับประเภทของเงินได้เป็นอีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่าวิชาชีพอิสระ
วิชาชีพอิสระเรื่องนี้ตูนเคยได้ยินอืม
ก็ เคยได้ยินใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่อืม
มีประโยชน์มากนะคะก็คือคุณหมอเนี่ยไปรับงานอีกหนึ่งโรงพยาบาลนะคะแต่ว่าเราทำสัญญาแบบคุณหมอกำหนดค่ารักษาพยาบาลเองแล้วก็แบ่งรายได้กับโรงพยาบาลแล้วก็มีการตกลงกับโรงพยาบาลว่าเราจะมีการแบ่งจ่ายค่าเช่าหรือค่าใช้อุปกรณ์ต่างๆก็คือเหมือนคุณหมอมีอิสระต่างๆตั้งแต่การรับคนไข้การกำหนดการออกบิลอะไรต่างๆเนี้ยค่ะก็จะสามารถที่จะ
ค่ะ
move จากรายได้ประเภทที่1ที่2เมื่อกี้นะคะมาเป็นประเภทที่ 6
อืมค่ะ
ค่ะ
ผลที่เกิดขึ้นก็คือคุณหมอหักค่าใช้จ่ายได้
โอ้
60% ไม่มีแม็กแบบแสนหนึ่งแบบเมื่อกี้แล้วนะหรือจะเลือกหักตามจริงก็ได้เนี้ยการจัดประเภทให้เป็นวิชาชีพอิสระเนี่ยค่ะก็ต้องมีข้อควรระวังเพราะว่าจะต้องมีเอกสารที่ถูกต้อง
โอ้ ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันมีวิธีการที่จะต้องทำเอกสารต่างๆอยู่นะคะถ้าทำผิดไปเนี่ยก็จะถูกตีกลับเป็นรายได้ประเภท2เมื่อกี้นะคะซึ่งจะ limit การหักค่าใช้จ่ายได้แค่แสนเดียว
อื ม
โหแค่ฟัง3 นาทีแล้วก็ตึมตึม
ความรู้ใหม่มากๆจริงแต่
ไม่แต่
ค่ะ
มันเป็น
ว่ามันเป็นอะไรที่ใกล้ตัวแล้ว
ใกล้ตัว
ใช่
ก็เรา
อืม
ค่ะ
สามารถที่จะวางแผนได้
นอกจากการปรับเปลี่ยนประเภทเงินได้แล้วอะค่ะเรามีวิธีอื่นๆอีกไหมคะ
ค่ะก็นอกจากที่เราจะมีวิธีการปรับเปลี่ยนประเภทเงินได้นะเพื่อให้เราเสียภาษีน้อยลงนะคะเรายังมีวิธีการอย่างอื่นที่จะช่วยให้คุณหมอเสียภาษีน้อยลงไปอีกนะคะนั่นก็คือเรื่อง
อืม
ค่ะ
ของการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีคุณตูนกับคุณโดโมะเคยมีคนมาเสนอเรื่องของประกันหรือเรื่องของกองทุนต่างๆบ้างไหมคะ
อ๋อมีค่ะยิ่งประกันเนาะเออคือเราต้องทำอยู่แล้ว
มีค่ะ ใช่ไหมมีค่ะมีหลายบริษัทเลยค่ะ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีค่ะเราเรียกว่าการใช้สิทธิ์การลดหย่อนนะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
อ๋อ
ประกันชีวิตประกันสุขภาพประกัน
ค่ะ
ค่ะ
บำนาญอันนี้เอามาใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีแล้วทำให้เสียภาษีน้อยลงนะแต่ใครยังไม่ชอบประกันอย่างเงี้ย
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะอาจจะมีเรื่องของกองทุนก็ได้ตอนนี้เรามีกองทุนไทย ESG หรือกองทุน
อื ม
RMF ต่างๆนะคะใส่ไว้สำหรับวางแผนให้เราเก็บเงินอาจจะไว้ใช้สำหรับเกษียณก็ได้และลดหย่อน
อ่า ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ภาษีได้ด้วย
ครบจบเลยกับพี่สินะคะวันนี้ก็ได้ความรู้นะคะเกี่ยวกับภาษีเยอะมากๆเลยค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะก็อย่ารอให้ถึงสิ้นปีกว่าจะเคลียร์นะคะสามารถเคลียร์ได้เลยตั้งแต่วันนี้ก็ฝากไว้ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้คิดนะคะ
ก็ภาษีนะคะเกี่ยวข้องกับทุกคนจริงๆนะคะตั้งแต่เกิดจนตายเลยนะคะดังนั้นเนี่ยภาษีนอกจากจะเกี่ยวข้องกับทุกคนแล้วแต่เราวางแผนได้
ค่ะ
ก็วันนี้นะคะได้ความรู้จากคุณศรี แน่นๆเลยค่ะอยากให้คุณศรีอะค่ะฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงค่ะ
ก็จะมี Facebook ส่วนตัวค่ะ search ได้นะคะสิริพรพอลลี่บุญเสริมศักดิ์ค่ะ
ชื่อน่ารักมากเลยเนาะ
ใช่แล้วค่ะในการนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่สิด้วยนะคะ
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
และเราสามารถติดตามช่องทางของเราได้ที่ Doctor Cafe ในช่องทาง Facebook นะคะและ YouTube Doctor Cafe ค่ะวันนี้เราขอลาก่อนนะคะและ EP ถัดไปจะเจอกันเรื่องอะไรมาคอยติดตามชมกันค่ะ
สำหรับวันนี้เรา3คนต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ